ชายจะรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ส่วนประเภทสปีดคู่และทีมนะคะ คู่และทีม เราจะแข่งขันช่วงบ่ายนะคะ ประเภทคู่และทีมนะคะ แข่งขันช่วงบ่ายนะคะ สนามลิฟฟินแลนด์นะคะเป็นภูมิเซ่สายน้ำตาลนะคะ
สายน้ำตาลเตรียมตัวเลยนะครับ สายน้ำตาล
ภูมิเซ่สายน้ำตาลกลับมารายงานตัวที่ท้ายสนามได้เลยนะคะ สายน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ รายงานตัวที่ท้ายสนามลิฟฟินแลนด์ได้เลยค่ะ
สายน้ำตาลมานั่งรอแนวรอคอยด้านหลังเลยนะครับ สายน้ำตาล เราเหลือฟรีสไตล์อีก2อีเวนต์นะครับ